别让花无缺杀。
คลิปนี้ก็ขอนอกเรื่องบันเทิงจีนหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ Netflix เอาซีรี่ย์ญี่ปุ่น I am Home ปริศนาวันกลับบ้านมาฉายใหม่นะครับ ซีรีส์เรื่องนี้เคยได้เรตติ้งอันดับหนึ่งตอนที่ฉายอยู่ที่ญี่ปุ่น ซึ่งก็นำแสดงโดย ทาคุยะ คิมูระ และอายะ อูเอโตะนะครับ ซีรีส์รีเมคมาจากมังงะชื่อเดียวกัน เนื้อเรื่องเล่าถึงชายวัยกลางคนที่เพิ่งฟื้นตัวจากอุบัติเหตุ แล้วกลับจำเรื่องราวในอดีตช่วง ห้า ปีมานี้ไม่ได้ แต่รู้แต่ว่าตัวเองมีกุญแจอยู่ สิบ ดอก แต่ไม่รู้ว่ามีเอาไว้ทำไมนะครับ วันแรกที่เขากลับบ้านดันเข้าบ้านผิดไปเข้าบ้านอดีตภรรยาที่หย่ากันมานานแล้ว แล้วพอเขากลับไปที่บ้านตัวเอง เขากลับเห็นหน้าลูกชายและภรรยาปัจจุบันใส่หน้ากากสีขาวอยู่ตลอด ไม่รู้สีหน้าลูกและเมีย และจำไม่ได้ด้วยว่ามาแต่งงานกันได้ยังไง ขณะเดียวกันเขากลับรู้สึกดีต่อภรรยาเก่าและลูกสาวมาก แต่ก็ไม่รู้สาเหตุอีกว่าหย่ากันทำไม ซีรีส์สนุกครับดูได้ยาวๆสิบตอนเลย เนื้อเรื่องไม่เครียดเป็นแนวครอบครัว ที่อบอุ่นสบายๆ ตามสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งถ้าใครสนใจก็ไปหาดูกันได้เลยนะครับ บน Netflix นะครับ